สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้จะพาพี่น้องของเรามาศึกษา พระนางพญาพิมพ์เข่าตรงนะฮะ นางพญาเข่าตรงนะครับวันนี้ เบญจภาคี เนื้อ ดินนะฮะเนื้อดินนะฮะก็ถือว่าสวยสดงดงามนะครับวันนี้เราจะมาชมพุทธลักษณะ พิมพ์ทรงนะครับ จุดพิจารณาต่างๆนะฮะเดี๋ยวรอพี่น้องของเราเข้ามาสักครู่นะครับ สักครู่ครับผม องค์นี้แหละครับ จะพาพี่น้องศึกษา พิจารณานะฮะ นี่ครับ นางพญาเข่าตรงครับผม นางพญาเข่าตรง รอพี่น้องของเราสักครู่ครับเข้ามาแล้วสองท่าน นะฮะ ท่านใดสี่ท่านนะครับท่านใดเข้ามาแล้วก็ทักทายนะฮะ ทักทายปราศัยนะครับวันนี้มาพูดมาคุยกันนะฮะพุทธศิลป์ของนางพญาเข่าตรงองค์นี้นะครับ นะฮะ สิบสามท่านขอบคุณมากๆครับ สิ่งภาพชัดเจนไหมครับอีกสักครู่นะครับเราจะเข้าสู่โหมดของการ แบ่งปันความรู้ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับมาแบ่งปันพี่น้องทุกท่านนะครับนางพญาเข่าตรงพุทธศิลป์ต่างๆนะฮะ ภาพเสียงชัดเจนไหมครับพี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็ ทักทายมาหน่อยครับ ภาพเสียงโอเคไหมนะฮะ นี่ครับ องค์นี้เป็นเข่าตรงนะครับเข่าตรง งดงามนะฮะถือว่างดงามมากอาจารย์อนันต์ว่าสวยมากองค์นี้นะครับ สวยมากๆครับผมเดี๋ยวจะพูดคุยกันรอสักครู่ครับรอพี่น้องของเราสักครู่กำลังเข้ามากันนะฮะ สักครู่นะครับ อากาศเริ่มเย็นแล้วรักษาสุขภาพด้วยนะครับพี่น้องครับอากาศเริ่มเย็นแล้วนะฮะ พระนางพญาเนี่ยก็จะถือว่าเป็นพระที่มีหลายบล็อกพิมพ์นะครับ หลายบล็อกพิมพ์มีเขาโค้งเขาตรง สังฆติ นะครับอกนูนใหญ่นะครับ พิมพ์เทวดานะครับ ก็ ถือว่าเป็นพระ ชนิดหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ ถูกจัดอยู่ในเบญจภาคีนะฮะ องค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์เขาตรงนะครับผม เอาละครับถ้าพี่น้องพร้อมแล้วก็ เราก็จะว่ากันไปเลยนะครับขอหัวใจรัวๆมาเลยครับหัวใจรัวๆมาเลยเราจะได้เริ่มลุยกันเลยครับเรื่องเขาตรงนะครับนางพญาพิมพ์เขาตรงนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่เพิ่ง จะเข้ามาหรือตามมาทีหลังเราก็ค่อยว่ากันอีกทีเนาะพี่น้องครับ อ่าหลายท่านเข้ามาแล้วนะครับ เอาละครับพี่น้องครับพระนางพญานะครับก็คือพระที่มีรูปทรงพุทธศิลป์เนี่ยสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมเลยชืบชืบชืบนะครับ ทำไมสร้างสามเหลี่ยมก็เหตุเพราะว่าเอาง่ายนะครับสร้าง แบบง่ายแบบรีบเร่งนะครับพระนางพญาถูกสร้างในภาวะของอยู่ในภาวะของศึกสงครามนะครับไทยพม่านะครับ เพราะฉะนั้นในสมัยของพระมารดาของพระนเรศวรมหาราชนะครับ ก็ <coughs> มีการสร้างพระนางพญาขึ้นมาเพื่อที่จะ เป็นขวัญกำลังใจให้กับทหารหาญในการออกรบทัพจับศึกนะพี่น้องที่รักครับ ดังนั้นพระนางพญาจึงเป็นพระที่ <coughs> แกะบล็อกแม่พิมพ์เนี่ยเอาแบบสามเหลี่ยมง่ายๆนะครับและขณะเดียวกันนะครับก็ ใช้มวลสารนะครับเป็นเรียกว่าดิน ในเมืองสองแคว นะเมืองสองแควก็คือแควแปลว่าแม่น้ำนะฮะ สองแควก็คือแม่น้ำสองสายนี่มาบรรจบกันพอแม่น้ำสองสายมาบรรจบกันปุ๊บก็จะเกิดเป็น สามเหลี่ยมปากแม่น้ำนะครับมีดิน ของที่มีเม็ด กรวดเม็ดทรายเม็ดแร่ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเอกลักษณ์ของพระนางพญาที่สำคัญที่สุดก็คือจะมีเม็ดแร่มวลสารศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นคล้ายๆเม็ดกรวดเม็ดแร่นะครับ วันนี้เราจะพูดคุยกันนะฮะนี่คือประวัตินะฮะในการสร้าง สร้างจากเนื้อดินกรองละเอียดนะครับแล้วก็หัวน้ำว่านมวลสารศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับและนอกจากนั้นก็สร้างเสร็จปุ๊บกดบล็อกแม่พิมพ์เสร็จนะฮะครูบาอาจารย์หลายท่านก็เชื่อว่าบล็อกแม่พิมพ์แรกสุดนั้นแกะจากไม้นะฮะแกะจากเปลือกไม้ซึ่งจุดที่เราจะพิจารณาเป็นจุดสำคัญที่สุดอีกจุดหนึ่งก็คือรอยเสี้ยนไม้ที่อยู่บริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลงกล้องให้พี่น้องได้ดูนะครับอันนี้พูดภาพรวมให้พี่น้องเห็นก่อน จะเกิดรอยเสี้ยนนะครับจากบล็อกไม้แล้วก็ถอดนะครับ แม่พิมพ์นะครับมาเป็นบล็อกดินเผา นะครับ เป็นบล็อกดินเผาเพราะฉะนั้น รอยเสี้ยนไม้ก็จะอยู่ ระหว่าง ร่องส่วนลึกต่างๆจะมีรอยเสี้ยนไม้ถึงถือว่าสำคัญนะครับไม่สามารถลบออกไปได้ครับรอยเสี้ยนไม้นี้นะครับเป็นรอยพริ้วสวยงามเดี๋ยวเราจะลงกล้องอยู่นะครับ นี่คือ <coughs> จุดพิจารณาแล้วก็พระนางพญานั้นถ้าเป็นพิมพ์เข่าตรงนะครับก็พุทธศิลป์นะครับใบหน้าของท่านนะครับเราดูนะฮะเดี๋ยวลองซูมดูเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ <coughs> ลักษณะใบหน้านะครับ ใบหน้าจะเป็นใบหน้าที่เขาเรียกว่า ค่อนข้างที่จะเป็น คือใบหน้าจะแตกต่างจากพิมพ์เข่าโค้งถ้าพิมพ์เข่าโค้งใบหน้าจะแหลมออกมาอย่างนี้นะครับเป็นคล้ายๆหน้าตั๊กแตนแต่ว่าถ้าพิมพ์เข่าตรงแล้วหน้าจะเป็นหน้าออกหน้าตะกวนหน้าใหญ่หน้าใหญ่นะครับ หน้าใหญ่ <coughs> นะครับมีลักษณะมวยผมแล้วก็เกศนะฮะเกศเนี่ยก็สำคัญเกศพิมพ์เข่าตรงในเกศจะเป็นลักษณะของ เกศเปลวเพลิงที่เป็นลักษณะตรงขึ้นไปนะฮะตรงนะฮะแต่ถ้าเป็นพิมพ์เข่าโค้งจะบิดมาทางซ้ายบิดสะบัดมาทางซ้ายนะครับนี่เกศสำคัญนะฮะ ใบหน้าก็จะออกเป็นลักษณะแบบนี้ครับเป็นคล้ายๆ <coughs> สี่เหลี่ยมคางหมูนะฮะคล้ายๆสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ พิมพ์เข่าตรงนั้นจะมีเส้น นะครับก็เรียกว่าเส้นหูเชื่อมลงมานะครับเส้นหูเชื่อมลงมาที่สังคตินะครับ เชื่อมต่อมาที่สังคตินะครับ มีเส้นคอนะครับลักษณะเส้นคอเนี่ยเป็นลักษณะคล้ายๆนี่ครับ <coughs> ลักษณะเส้นคอนะ เส้นคอเนี่ยเป็นลักษณะ คล้ายๆแบบมีเครามีอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่เครานะครับเป็นเส้นคอ ที่เชื่อมลงมาเห็นไหมครับนี่ฮะมีเส้นคอ นะครับมีเส้นคอลางๆนะครับให้เราได้เห็นนะครับพลิ้วๆลงมา ขณะเดียวกันหูฝั่งนี้เส้นหูฝั่งนี้ก็เชื่อมลงมานะครับจากเส้นหูยาวลงมาถึงไหล่นะครับมาถึงหัวไหล่ด้านขวานี้นะครับที่พุทธศิลป์นะครับ พุทธศิลป์จะเป็นลักษณะอย่างนี้ใบหน้าพี่น้องต้องจดจำนะฮะต้องจดจำเดี๋ยวเราจะลองลงกล้องให้พี่น้องได้เห็นค่อยๆศึกษาไปเนาะค่อยๆดูไปนะพี่น้องนะอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งออกจากกันนะครับค่อยๆดูไปเรามาดูส่วนของเกศก่อนดีกว่าเนาะ นี่ฮะจะพยายามให้ชัดที่สุดนะพี่น้องแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่ครับชัดไหมครับนี่ครับ ลักษณะเกศลักษณะผิวเห็นไหมครับลักษณะเกศลักษณะผิว เกศจะเป็นเกศเปลวเพลิงนะฮะชัดไหม ชัด นี่ฮะเกศเปลวเพลิงนะเกศเปลวเพลิงนะพี่น้องครับเป็นเกศเปลวเพลิงนะครับเกศเปลวเพลิงขึ้นไปลักษณะตรง นะครับ หูเห็นไหมครับเส้นหูจะเชื่อมลงมา เชื่อมสังคติเห็นไหมฮะเส้นหูเชื่อมสังคติเลยพี่น้องเชื่อมสังคตินะครับ ลักษณะคอเห็นไหมครับมีลักษณะคอเป็นเส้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 นริ้วๆลงมาเห็นไหมครับลักษณะคอเป็นเส้นริ้วๆลงมา นี่ฮะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันฝั่งนี้เส้นหูก็จะ เชื่อมลงมาที่ไหล่นะครับเห็นไหมครับเชื่อมลงมาที่ไหล่ นี่ฮะจากนั้นพยายามจะฟิกให้มันชัดนะฮะให้ชัดที่สุดนะครับ ครับเชื่อมลงมาที่ไหล่ นี่ครับ เชื่อม <coughs> ลงมาที่ไหล่นะครับ อันดับต่อมาเราก็จะเห็นลักษณะของ ลักษณะของสังคตินะครับร่องสังคติเนี่ยจะเป็นร่องที่ ชัดนะฮะสังคตินี่ชัดเลยนะครับสังคตินะครับ สังคติ นะครับ ก็คือผ้าที่ห่มนั่นแหละครับเป็นสังคตินะครับ เส้นนี้จะลากลงมานะครับเข้าไปหายคืนหายไปที่ ใต้ท้องแขนด้านขวาแต่นี้สังคติตรงนี้ก็จะลากลงมากลืนหายไปที่ท้อง ส่วนสำคัญที่สุดอีกจุดหนึ่งพี่น้องสังเกตดีๆครับ ลักษณะของท้องพิมพ์สังคตินั้นจะเป็นลักษณะท้องแบบ ป่อง นะครับเป็นลักษณะ คอดป่องออกมาเล็กน้อยนะครับก็ตรงนี้กิ่วตรงกลางกิ่วแต่ว่าตรงข้างล่างนี้ป่องออกมานะครับนี่ครับถ้าเราดูจะเห็นนี่ครับชัดไหมครับ นี่ครับเป็นลักษณะท้องป่องออกมาเล็กน้อย นะท้องป่อง จะต้องป่องนะครับถ้าเป็นพิมพ์ เข่าตรงจะต้องป่อง แต่ถ้าเป็นพิมพ์เข่าโค้งนี่จะ slope ไม่ป่องนะฮะแต่ว่าถ้าพิมพ์เข่าตรงนี่ท้องจะป่องนะฮะเป็นลอนป่องเป็นลอนบริเวณนี้นะครับป่องเป็นลอน นะครับ แขนขวานั้นวางทิ้งลงมานะครับเป็นลักษณะ งวงช้างครับวางทิ้งลงมาเป็นลักษณะงวงช้างก็คือเหมือนแขนไม่มีกระดูกนะครับทิ้งลาดลงมานะครับเป็นลักษณะงวงช้างแล้วก็พาดบนเข่าขวาแล้วก็พาดถ้าพาดล้ำลงมาถึงข้างล่างเนี้ยล้ำลงมาถึงข้างล่างนี้เราจะเรียกว่ามือตกเข่า อันนี้คือมือตกเข่าเห็นไหมครับพิมพ์พิมพ์มือตกเข่าคือพาดปื๊ดแล้วก็ลากลงมาถึงล่างนี้นะครับนี่นะเป็นลักษณะล่างเนี่ยจะเรียกว่าพิมพ์มือตกเข่านะครับแต่ถ้าพาดมาแค่เนี้ย แค่เนี้ยไม่ไม่มีลากพาดลงมาข้างล่างจะเรียกว่าพิมพ์เข่าตรงเฉยๆเพราะฉะนั้นพิมพ์เข่าตรงก็จะมีสองพิมพ์ก็คือพิมพ์เข่าตรง มือไม่ตกเข่ากับพิมพ์เข่าตรงมือตกเข่าอย่างนี้คือมือตกเข่าก็คือลากลงมาจนถึงข้างล่างเลย จนเห็นมือแบบลักษณะปลายมือลางๆลงข้างล่างเลยข้างล่างใต้ท้องเรียกว่ามือตกเข่าพี่น้องครับ เข่าตรงมีสองพิมพ์คือพิมพ์เข่าตรงธรรมดากับพิมพ์เข่าตรงมือตกเข่า อ่าถ้าลากลงมาอย่างนี้เรียกว่ามือตกเข่าพี่น้องครับนะ ทีนี้แขนด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายก็จะงอนะครับงอโค้งนะครับกอดรัดเข้ากับลำตัวเหมือนเบ็ดตกกุ้งนะฮะ งอโค้งเข้ากับรัดกับลำตัว มีเส้นเชื่อมนะครับเส้นเชื่อมจากปลายข้อศอกด้านซ้ายเนี่ยมาที่เข่าด้านซ้ายมาที่เส้น เส้นที่เรียกว่าเข่าตรงคือเส้นนี้พี่น้องครับนี่คือเส้นนี้ เส้นเข่าตรงคือเส้นนี้นี่ครับเส้นเข่าตรงคือเส้นนี้ นี่ครับ ลักษณะของเส้นจะพลิ้วเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับจะพลิ้วเป็นธรรมชาติ นี่ฮะลักษณะของเส้นจะพลิ้วเป็นธรรมชาติฝั่งนี้เหมือนมีก้อนเนื้อนูนใหญ่แล้วก็ค่อย เรียวลงพลิ้วเป็นธรรมชาตินะครับพลิ้วเป็นธรรมชาตินี่คือเส้นเข่าตรงนะครับเส้นเข่าตรงนะครับ สำคัญนะครับเส้นเข่าตรงนี่ครับจะชนกับแขนท้องแขนฝั่งนี้นะครับแล้วก็ลากลงมา ลากลงมานะครับนี่ครับ มาชนกับเส้นนี้เรียกว่าเส้นที่ แตกออกจาก ข้อศอกด้านซ้ายนี้นะครับ นี่คือพุทธศิลป์ด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราจะส่องดูจุดที่สำคัญที่สุดที่อาจารย์นันว่าก็คือลักษณะของเสี้ยน บริเวณร่องเหล่านี้นะครับเราจะส่องดูนะครับนะครับเสี้ยนบริเวณร่องเดี๋ยวเรามาดูกันนะพี่น้องครับเรามาดูกัน เสี้ยนที่ร่อง เสี้ยนเล็กๆนะครับเสี้ยนเล็กๆ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับไม่รู้จะเห็นไหมเราลองดู ขออีกทีหนึ่งนะ ขอขอจับกล้องให้ได้ชัดๆกัน เอาละครับมุมนี้ชัดแล้วครับนี่ครับ หน้าเสี้ยนเล็กๆพี่น้องเห็นไหมครับเสี้ยนเล็กๆนะครับตามร่องนะครับตามร่องส่วนลึกนะครับจะมีลักษณะเป็นขีดเล็กๆเสี้ยนเล็กๆเล็กๆเล็กๆนั่นแหละครับริ้วเล็กๆนะครับเล็กๆนะครับริ้วเล็กๆนะครับ ริ้วเล็กๆนะครับริ้วเล็กๆเลย พี่น้องครับ ร่องเป็นร่องเป็นขีดเล็กๆตามซอก ตามซอกส่วนซอกส่วนลึกนะครับจะเป็นเส้นริ้วเล็กๆซึ่งสำคัญมาก มีอยู่ทั่วไปนะครับทุกซอกเลยไม่ว่าจะเป็นซอกรักแร้ซอกแขนนะครับ ครับ เป็นริ้วถือว่าเป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งนะครับในการที่จะดูพระนางพญานะฮะ นี่ครับ ตรงซอกแขนก็มีนะครับ จะเป็นริ้วเล็กๆนะครับเนี่ยใต้ใต้ท้องแขนก็มีนี่ครับใต้ท้องแขนเป็นเส้นริ้วเล็กๆนะครับเป็นริ้วเล็กๆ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 ก็ถือว่าเป็นเส้นเสี้ยนจากบล็อกที่เป็นบล็อกตั้งต้นก็คือบล็อกไม้นะครับ ส่วนด้านข้างนะครับส่วนด้านข้างนะครับเราก็มาดูว่าด้านข้างเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญในการพิจารณาอย่างมากนะพี่น้องครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าด้านข้างเนี่ยจะเป็นลักษณะของการปาด นะฮะ ปาดด้วยตอกนะครับปาดด้วยปอกนะฮะปาดด้วยปอกตอกแล้วก็จะปรากฏรอยครูดของเม็ดมวลสารนะครับรอยครูดเป็นร่องนะครับเป็นร่อง ซึ่ง ร่องนี้ จะไม่เหมือนกันเลยแม้แต่องค์เดียวนะครับเหมือนกันไม่ได้นะครับถ้าเหมือนนี่คือปลอม ร่องเหล่านี้จะต้องไม่เหมือนกันแม้แต่องค์เดียวนะครับไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าองค์ไหนจะเป็นเม็ดมวลสารครูดไปตรงไหนยังไงไปคาอยู่ตรงไหนถ้าเหมือนกันทุกประการสององค์แสดงว่าพระปลอมครับ ย้ำนะครับพี่น้องครับพระกรุกฎเหล็กของพระกรุที่อาจารย์นันเคย ทำคลิปไปสั้นๆสิบห้าวินะไม่สามารถอธิบายได้นะครับหลายท่านก็ถามมาว่าทำไมพระกรุไม่เหมือนกันแม้แต่องค์เดียวคำว่าไม่เหมือนกันก็นี่แหละครับเกิดจาก ธรรมชาติแม้แต่การทำต่างๆนะครับมันจะเหมือนกันไม่ได้พระกรุนะครับจะต้องไม่เหมือนกันแต่โครงสร้างหลักเหมือนกันโครงสร้างหลักที่เราพูดข้างหน้าเนี่ยจะเหมือนกัน นะครับโครงสร้างหลักๆเหมือนกันแต่สิ่งที่ไม่เหมือนก็คือรายละเอียดปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะครับจะต้องไม่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับจะมีรอยครูดของเม็ดมวลสารต้องถือว่าจุดสำคัญมีทั้งสามด้านนะครับมีทั้งสามด้านดู ดูด้านนี้ก็มีเห็นไหมครับนี่ครับ ด้านก้นก็มีเห็นไหมครับด้านก้นก็มี นี่ครับนี่ด้านก้นนะฮะ ด้านตูดด้านก้นก็มีเห็นไหมครับรอยครูดนะฮะรอยครูด มากน้อยก็แล้วแต่นะครับมากน้อยแล้วแต่เราไปกำหนดไม่ได้นะครับเรากำหนดไม่ได้ นี่ครับด้านนี้ก็มีเห็นไหมครับ รอยครูดเม็ดมวลสารพี่น้องเห็นไหมชัดเจนไหมครับ รอยครูดครูดมาตรงนี้นะครับปาดมาทางนี้แล้วก็มาคาอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับเม็ดเนี้ยนะครับมาคาอยู่ตรงนี้เห็นไหมเม็ดนี้ครูดมาคาเนี่ยเนี่ย นี่รอยปาดของเม็ดมวลสารรอยครูดเม็ดมวลสาร ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ นะครับเป็นสิ่งสำคัญอีกจุดหนึ่งในการพิจารณานะครับอีกจุดหนึ่งนะครับ พระนางพญาเนี่ยจะไม่มีรอยนี้เลยเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ต่อให้เนื้อดินละเอียดขนาดไหนกรองขนาดไหนเม็ดมวลสารเม็ดเล็กขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับจะต้องมีรอยนี้ไม่มีก็ถือว่าไม่ได้เลยนะครับ ผมมีพระ กรุครับส่งให้ดูได้ไหมครับอยากรู้ว่าแท้ไหมอาจารย์ต้องขออภัยคือไม่สามารถจะดูพระหรือการันตีพระได้นะครับเพราะว่าจุดประสงค์ก็คือแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวพี่น้องคอยติดตามไปก็จะดูเป็นเองนะครับ อาจารย์ไม่ได้เปิดรับเช็คพระนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับพี่น้องหลายท่านก็อยากให้ดูนะฮะ แต่ว่าส่วนตัวแล้วอาชีพ หลักก็คือเป็นวิทยากรนะฮะไม่ใช่เซียนพระนะครับแต่ว่าพระเครื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่ชอบและก็ศึกษามาสะสมมาตลอดชีวิตนะครับก็เลยพอมีความรู้จากครูบาอาจารย์นะครับมาแบ่งปันพี่น้องนะครับ บ้างเท่านั้นเองนะครับ ก็หลายท่านเข้ามานะครับก็ คอมเมนต์อย่างง้นอย่างนี้อาจารย์นั้นก็ไม่ว่าหรอกครับแต่ว่าอยากจะให้ เอาเรามองเชิงบวกก็คือมองเอาไปต่อยอดนะครับอันไหนที่เราคิดว่าดีเราก็ไปต่อยอดนะครับ อันไหนที่คิดว่าเราไม่ชอบไม่ถูกเราก็ผ่านไปอย่างนี้นะครับครูบาอาจารย์สอนไว้อย่างนี้นะพี่น้องครับ ไม่ให้ไปหักหานน้ำใจไปต่อว่าใครอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ ไม่ดีครูบาอาจารย์สอนไว้อย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่อาจารย์นันเรียนมาจากครูบาอาจารย์ก็ขออนุญาตที่จะแบ่งปันความรู้นะครับเพื่อให้ เราช่วยกันอนุรักษ์มรดกล้ำค่าของของประเทศไทยของเราร่วมกันนะครับผม ยิ่งให้ยิ่งได้นะครับอย่างครูบาอาจารย์บอกทีนี้เรามาดูด้านหลังครับ ด้านหลังนั้นมีจุดที่เราจะต้องพิจารณาก็คือถ้าเราดูมุมนี้เราจะเห็นว่าเป็นพื้นที่ที่พื้นที่เนี่ยจะสูงสูงต่ำต่ำ นะฮะ ผมอยากดูหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดมีครับก็อาจารย์นันก็ถ่ายแล้วก็ไลฟ์ให้ดูผ่านมาแล้วนะครับหลวงปู่ทวดก็มีการไลฟ์สดผ่านมาแล้วนะฮะ พิมพ์กรรมการนะ <coughs> นี่ครับ ด้านหลังนางพญานั้นจะเป็นลักษณะของอ่าลักษณะของพื้นที่สูงต่ำเห็นไหมครับ ทำไมเกิดสูงต่ำพี่น้องเรานึกถึงหลักธรรมชาติว่าพระนางพญาเนี่ยเป็นพิมพ์ที่มีบล็อกด้านหน้าอย่างเดียวมือกดพอมือกดด้านหลังเนี่ยตรงไหนที่กดแรงก็จะเป็นบุ๋มลงไปนะโดน กระดูกนะฮะตรงสันกระดูกตรงมือมั่งแหละครับตรงไหนที่ออกแรงน้อยโดนแรงน้อยก็จะนูนขึ้นมานะครับจึงเป็นลักษณะของพื้นที่สูงต่ำนะครับแล้วเมื่อออกแรงกดสิ่งที่จะตามมาก็คือลายนิ้วมือโบราณเราจะเห็นลายนิ้วมือโบราณเดี๋ยวจะลงกล้องให้พี่น้องดูลายนิ้วมือโบราณจะปรากฏนะครับมากน้อยก็แล้วแต่อีกเช่นเดียวกันกำหนดไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันต่อมาก็คือเราจะต้องเห็นลักษณะของพื้นที่เป็นตะปุ่มตะป่ำของมวลสารนะครับเม็ดแร่มวลสารนะครับ ของพระนางพญาที่เป็นเอกลักษณ์ของพระนางพญาองค์นี้ถือว่าเนื้อละเอียดมากนะครับละเอียดนะครับเพราะฉะนั้น เม็ดแร่มวลสารต่างๆก็จะจมนะฮะลักษณะนี้เขาเรียกว่า เม็ดแร่จมนะครับบางองค์เนี่ยเม็ดแร่กระจายเต็มเลยเขาเรียกว่าเม็ดแร่ลอยนะฮะเม็ดแร่ลอยนะฮะแต่ลักษณะนี้คือเม็ดแร่จมนะครับ การจะปรากฏเขาเรียกว่าพื้นที่สูงต่ำปรากฏลายนิ้วมือนะครับแล้วก็มีพื้นที่ตะปุ่มตะป่ำเหมือนผิวมะกรูดนะครับประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลงกล้องดูด้านหลังนิดนึงครับ ลงกล้องดูด้านหลังพาพี่น้องดูครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับพี่น้องครับ จะปรากฏเม็ดแร่มวลสารนะครับแล้วก็รอยนิ้วมือประปรายนะครับรอยนิ้วมือโบราณนะครับถ้าองค์ไหนที่แบบว่าเนื้อละเอียดอย่างนี้นะครับเนื้อละเอียดอย่างเงี้ยก็จะลายนิ้วมืออาจจะไม่ชัดนะฮะไม่ชัด ผ่านเวลามาหลายร้อยปีก็จะเป็นอย่างนี้นะครับลายนิ้วมือก็จะไม่ค่อยชัด นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะนั้นให้ชัดๆกัน นี่ครับเอาละครับชัดแล้วมุมนี้นี่ฮะ นี่ครับนี่คือเนื้อนะครับ เนื้อนะครับจะต้อง ละเอียดเนียนแน่นแบบนี้นะครับละเอียดเนียนแน่นนะครับนี่ครับ นี่ครับถือว่าองค์นี้ถือว่าเนื้อสวยมากนะครับเนื้อสวยมากนี่ครับ นี่พี่น้องครับ อ่าชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ชัดเจนมุมนี้ชัดนะครับชัดเจนนี่ครับเห็นไหมครับ มวลสารนี่ฮะ นี่ครับ <coughs> ข้างๆเดี๋ยวอาจารย์นภาส่องดู นี่ครับ รอยครูดเม็ดมวลสารจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับ นี่ครับมีการครูดของเม็ดมวลสารที่เป็นอย่างนี้ร่องครูดต่างๆซึ่งร่องรอยการครูดเนี่ย แต่ละองค์จะต้องไม่เหมือนกันแม้แต่องค์เดียวนะครับย้ำนะครับพระกรุกฎเหล็กก็คือจะต้องไม่เหมือนกันเลยแม้แต่องค์เดียวนะครับ เหมือนไม่ได้นะครับเหมือนคือปลอม เหมือนไม่ได้เลยครับผม เหมือนไม่ได้เลย นี่ฮะ นี่ครับ ดู นี่ครับเม็ดแร่มวลสารนะฮะนะครับ งดงาม งดงามไหมครับงดงามเนาะ อ่างดงามครับผมงดงาม ดูอีกด้านหนึ่งครับอีกด้านหนึ่ง นี่ครับ สวยงามไหมครับ รอยครูดของเม็ดมวลสารเห็นไหมครับมวลสารที่คาอยู่ เนี่ยสวยงามมากนะฮะ ถ้าเม็ดกรวดทรายเม็ดชัดเจนมีลงกรุไหมครับ มีลงกรุไม่เข้าใจนะครับพระนางพญาก็เป็นพระกรุอยู่แล้วครับจัดเป็นพระกรุชนิดหนึ่งนะครับจัดเป็นพระกรุชนิดหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นพระกรุนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ <coughs> เราดู ดูลักษณะของเออ อะไรนะ เสี้ยน พี่น้องดูเสี้ยนชัดๆ การจับกล้องนะฮะ คือจับกล้องแล้วผ่านมือถือเนี่ยจะจับลำบากนิดหนึ่งพี่น้องครับ นี่ครับเห็นประมาณนี้ เสี้ยนเล็กๆจะปรากฏนะฮะ เอาละครับได้มุมแล้วนี่ฮะ เห็นไหมครับลักษณะเสี้ยนตามซอกนะครับตามซอกเล็กๆนะครับเป็นลักษณะรอยเสี้ยนเล็กๆนะฮะ คือร่องนะครับเสี้ยนเล็กๆนะฮะ ถ้าเม็ดกรวดทรายเม็ดชัดเจนมีลงกรุไหมครับ มีลงกรุไหมครับ เออไม่เข้าใจคำถามนะครับอาจารย์นันไม่เข้าใจครับ นี่ครับ เห็นไหมครับนี่คือนางพญาพิมพ์เข่าตรงเข่าตรงนะครับเข่าตรงสวยงามมากมือตกเข่านะฮะเข่าตรงมือตกเข่าพี่น้องครับนี่องค์นี้นะครับ สวยงามมากครับสวยงามนะฮะให้พี่น้อง ได้แบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันนะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กรุณาติดตามนะครับแล้วก็กรุณา กด หัวใจกดแชร์กดไลค์นะครับกดติดตามนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ เดี๋ยวอาจารย์นั้นก็จะมีพระ ใหม่ๆนะครับพระไม่ใช่ใหม่ๆพระองค์ใหม่ๆนะครับองค์ต่อๆไปมาแบ่งปันกันอย่างนี้เรื่อยๆนะครับผมขอบพระคุณมากๆครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีนะครับ มีโอกาสได้ครอบครองพระนางพญานะครับซึ่งเป็นพระเบญจภาคีนะครับเพื่อคุ้มครองป้องกันพี่น้อง อ่าและก็ครอบครัวตลอดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ